ปรากฏตัวแล้วปรากฏตัวแล้ว นอกประตูตระกูลเกามีผู้เชี่ยวชาญมากมาย ทุกคนอยากเห็นว่าเด็กหนุ่มคนไหนมาก่อกวนตระกูลเกา ตระกูลเกายังเชิญปู่เจ็ดแห่งหงเหมินมาเป็นพยาน ส่วนลินห้าวและพรรคพวกมีแค่3คน ตอนนี้ก็มาถึงตระกูลเกา เกาชีเฉิงเดาได้ถูกต้อง ฉันปรากฏตัวในวินาทีสุดท้ายของเที่ยงคืน ลู่หูซวงจอดรถหน้าประตูคฤหาสน์ตระกูลเก่า ฝูงชนที่ดูอยู่ตื่นเต้นขึ้นทันทีมาแล้ว จะไม่ใช่แค่3คนนี้ใช่ไหม ตระกูลเกาเตรียมการใหญ่ เพื่อจัดการ3คนนี้ นี่มันละครเรื่องอะไร ที่สำคัญพวกเขายังเด็กมาก มีฝีมือจริง หรือแค่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ เด็กหนุ่มพวกนี้คงไม่ต้องให้ปู่เจ็ดลงมือ คนของตระกูลเกาคนละน้ำลาย ก็จมพวกเขาได้แล้ว น่าเบื่อจริงๆ หวังว่าจะได้ดูเรื่องใหญ่ เซียวยาเห็นไหม คนที่ยั่วตระกูลเกาคือใคร กัวจื้อกังและคนอื่นมาช้า ถูกบล็อกอยู่หลังฝูงชน บีบตัวเข้าไปไม่ได้ ได้แต่เขย่งเท้ามองเข้าไป แต่คนเยอะเกินไป กัวจื้อกังเห็นแค่รางๆ 3คนเดินเข้าคฤหาสน์ตระกูลเก่า มองไม่ชัดว่าเป็นใคร กัวเสี่ยวยาก็ไม่เห็นชัด ฉินซูซูยิ่งไม่เห็นแม้แต่เงา แต่จากคำพูดของทุกคน พวกเขารู้ว่าคนที่ยั่วตระกูลเกาคือหนุ่ม3คน นอกนั้นไม่รู้อะไรเลย ฉันไม่สนใจฝูงชนที่ดูอยู่ พร้อมเจียงเหอและลู่หวูซวง เดินเร็วเข้าคฤหาสน์ตระกูลเก่า เพิ่งก้าวเข้าไป ดวงตานับพันจ้องมาพร้อมกัน ฉันยังทำเหมือนไม่เห็น ตระกูลเกาฉันมาทวงหนี้ ฉันเดินตรงไปที่โถงใหญ่ ประกาศ คืนนี้ฉันมุ่งเป้าแค่ตระกูลเก่า คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับตระกูลเก่า ออกไปตอนนี้ยังทัน มิฉะนั้นมีแต่ตาย เด็กหนุ่มช่างหยิ่งยโส เกาชีไห่จ้องฉันด้วยความโกรธ นายเก่งขนาดนั้น กล้าดวลตัวต่อตัวกับฉันไหม อย่าผลีผลาม เกาฉีเฉิงไม่คิดว่าเขาจะท้าฉันกระทันหัน รีบห้าม เตือนเสียงเบาว่าปรมาจารย์ซิงยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา นายอย่าทำอะไรบุ่มบาม และมีปู่เจ็ดอยู่ ไม่จำเป็นต้องเสี่ยง พี่ใหญ่ไม่เป็นไร เกาชีไห่ลดเสียงลง ซื่อหยางไม่ใช่บอกเหรอ คนที่ฆ่าปรมาจารย์ซิงคือผู้หญิงคนนั้น ฉันดูคนมานับไม่ถ้วน เด็กตระกูลหลินนี่เป็นแค่คนธรรมดา ฉันต่อยหมัดเดียวก็ส่งเขาลงนรกได้ เกาฉีไห่คือแกน้องสามของตระกูลเก่า มือของหลางหยา ในช่วงปีที่อยู่ต่างประเทศ เขานำทหารรับจ้างหลางหยารับงานทั่ว สร้างชื่อเสียงไม่น้อย ความสามารถของตัวเองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงจะยังไม่ถึงระดับปรมาจารย์ แต่ก็ห่างแค่ก้าวเดียว ในสายตาเขา การฆ่าฉันเหมือนบี้มด ฉันยกเปลือกตา มองเขาด้วยความดูถูก ของเสียอย่างนายจะมาดวลกับฉัน ห้าเป็นฉันไม่มีคุณสมบัติหรือนายกลัว เห็นฉันปฏิเสธ เกาฉีไห่ยิ่งมั่นใจว่าไม่ได้ดูผิด คิดว่าฉันไม่มีฝีมือ ฉันไอ้ท่าฉันกลัวนาย ของเสียแบบนายไม่คู่ควรให้ฉันลงมือ สองกระบวนท่าก็จัดการนายได้ เด็กหนุ่มนายเป็นผู้ชายหรือเปล่า เกาฉีไห่จงใจยั่วฉัน ถ้าเป็นลูกผู้ชายรับคำท้า ต้องพึ่งผู้หญิงให้ออกหน้าก็น่าอาย ในเมื่อนายรีบอยากตาย งั้นมาเลย ฉันขอยืมถุงมือจากลู่หูซวง การตีของเสียแบบนี้ต้องป้องกัน อย่าให้มันทำให้มือฉันสกปรก เกาฉีไห่ได้ยินแล้วโมโหจนแทบกระอักเลือด นี่มันการดูถูกเขาชัดๆ เขามองด้วยสายตาดุดันและเด็ดเดี่ยว กัดฟันตัดสินใจโจมตีเต็มกำลัง ต้องทำให้ฉันรู้ถึงความไร้กาจของเขา เกาฉีเฉิงห้ามเกาฉีไห่ไม่ได้ ปล่อยให้เขาไป ยังไงก็มีปู่เจ็ดอยู่เขาคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเกาชีไห่ขยับร่างกายเตรียมลงมือเกาซื่อหยางปิดหน้าตัวเองเดินมาข้างหน้าบอกลุงสามอย่าไว้ชีวิตต้องฆ่าไอ้เด็กนั่นให้ฉันและปู่ได้แก้แค้นวางใจมันอยู่ไม่ถึงคืนนี้แววตาเกาชีไห่ฉายแววโหดร้ายถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่ยุ่งฉันต่อยหมัดเดียวก็จัดการมันได้ในเวลาเดียวกันเกาชีเฉิงมาถึงข้างปู่เจ็ดก้มตัวกระซิบปู่เจ็ดชีไห่จะจัดการเด็กตระกูลหลินเองไอ้เด็กนั่นฉันกลัวว่าคนช่วยเด็กตระกูลหลินจะเป็นภัยต่อชีไห่ขอปู่เจ็ดคอยดูแลวางใจมีฉันอยู่พวกมันไม่มีทางพลิกเกมได้ปู่เจ็ดหน้าเต็มไปด้วยความดูถูกคิดในใจเด็กหนุ่มไม่กี่คนทำให้ตระกูลเกากลัวขนาดนี้ลูกหลานของเกาหมิงหยวนช่างไร้ค่าไอ้เด็กนายฆ่าพ่อฉันฉันจะเอาชีวิตนายจำไว้ว่าปีหน้าวันนี้คือวันตายของนายเกาชีไห่เต็มไปด้วยเจตนาฆ่าพูดจบก็ไม่พูดพร่ำพุ่งมาหาฉันด้วยฝีเท้าเดียวมาถึงหน้าฉันใช้พลังเต็มที่หมัดที่หนักพันช่างพุ่งมาที่หัวฉันตายสมัดนี้ลงไปคนธรรมดาหัวต้องแตกแน่คนตระกูลเกาตื่นเต้นตราบใดที่ลู่หูซวงไม่ออกมาพวกเขาคิดว่าฉันตายแน่เห็นแล้วหมัดของเกาชีไห่ใกล้จะถึงหัวฉันทุกคนแอบถอนหายใจคิดว่าทุกอย่างจบแล้วคนตระกูลเกาเห็นฉันเหมือนถูกทำให้กลัวจนตายต่างยิ้มสะใจเกาฉีเฉิงก็คิดว่าเกมจบแล้วแต่ในขณะที่ทุกคนคิดว่าฉันจะถูกฆ่าฉันยืนนิ่งตาเหล่เจตนาฆ่าฟุ้งกระจายเมื่อหมัดเกาฉีไห่ใกล้ถึงหัวฉันฉันชกหมัดออกไปหมัดของฉันเร็วเหมือนสายฟ้ากระแทกอกเกาฉีไห่เปรี้ยงเสียงดังสนั่นเกาฉีไห่เหมือนถูกรถชนด้วยความเร็วสูงกระเด็นออกไปชนกำแพงอย่างแรงแรงกระแทกทำให้กำแพงเป็นรูร่างเขาถูกฝังในนั้นหลังความเงียบคนตระกูลเกาตกใจจนเย็นว่าทุกคนเบิกตากว้างไม่เชื่อในสิ่งที่เห็นแม้แต่ปู่เจ็ดก็ลุกยืนมองฉันด้วยสายตาไม่ดูถูกอีกแต่เต็มไปด้วยความตกใจเกิดอะไรขึ้นหรือเขาเป็นยอดฝีมือจริงๆเขาดูผิดคนเกาฉีเฉิงขยี้ตาแรงหวังว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงเกาฉีเฟิงฟื้นตัวก่อนวิ่งไปขุดก้อนหินด้วยมือเปล่าดึงเกาฉีไห่ออกมาน้องสามเสียงเรียกของเกาฉีเฟิงไม่มีคำตอบหมัดของฉันทำให้อวัยวะภายในเกาฉีไห่แตกเขาตายไปนานแล้วพี่ใหญ่น้องสามตายแล้วเกาฉีเฟิงโกรธสุดขีดร่างกายสั่นตาเหมือนจะพ่นไฟเริ่มจากพ่อเกามิงหยวนตอนนี้คือน้องสามเกาฉีไห่ตระกูลเกาไม่อาจนิ่งเฉยเกาฉีเฉิงกัดฟันเส้นเลือดปูดกลั้นโทสามองปู่เจ็ดประสานมือคำนับขอปู่เจ็ดลงมือฆ่าไอเด็กนี่เพื่อตระกูลเกาปู่เจ็ดพยักหน้าเห็นด้วยฉันเหล่ตามองปู่เจ็ดปู่เจ็ดแห่งหงเหมินปรมาจารย์รุ่นหนึ่งนายแน่ใจว่าจะเป็นสุนัขของตระกูลเก่าไอเด็กหยาบคายเกาชีเฉิงตะโกนด้วยความโกรธรู้ว่าปู่เจ็ดเป็นปรมาจารย์ยังกล้าพูดจาหยาบคายดูถูกปู่เจ็ดนายสมควรตายฉันน่าดูถูกปรมาจารย์จะไปสู้อะไรอย่าว่าตระกูลเกาเชิญแค่ปู่เจ็ดปรมาจารย์คนเดียวต่อให้ตระกูลเกาเชิญปรมาจารย์ทั้งหมดก็แล้วไงไม่มีใครหยุดการแก้แค้นของฉันได้ใครขวางผู้นั้นตายคืนนี้ตระกูลเกาจะต้องล่มไม่มีใครช่วยได้ฉันพูดช้าๆน่าเสียดายที่ตระกูลเกาไม่รวมพลังกับตระกูลอื่นแต่หาคนไม่เกี่ยวข้องมาจริงๆ3 วันก่อนฉันล้างตระกูลเกาได้แล้วรู้ไหมว่าทำไมฉันให้ตระกูลเกาอยู่ต่อ3 วันฉันคิดว่าตระกูลเกาจะรวมซุน จางเลยหลี่และตระกูลอื่นจัดการฉันหวังว่าแม้แต่ตัวการหลังม่านจะลงมือจะได้กวาดล้างทีเดียวน่าเสียดายที่ตระกูลเกาไม่ทำแต่ไม่เป็นไรคืนนี้ล้างตระกูลเกาก่อนแล้วค่อยจัดการตระกูลอื่นคนที่ทำร้ายตระกูลหลินเมื่อปีนั้นหนีไม่รอดนี่ที่ตระกูลหลินต้องได้คืนตระกูลหลินสาวน้อยที่ยืนหลังปู่เจ็ดได้ยินคำพูดฉันตกใจอ้าปากกว้างตาเต็มไปด้วยความดีใจเมื่อกี้ฉันรู้สึกว่าเขาคุ้นหน้าแต่ก็นึกไม่ออกว่าเคยเจอที่ไหนจนฉันพูดถึงตระกูลหลินเธอถึงรู้ว่าฉันคือหลินห้าวเด็กน้อยฉันยอมรับว่านายมีฝีมือแต่ไม่ควรหยิ่งยโสปู่เจ็ดประสานมือหลังเดินมาหาฉันทีละก้าวทุกก้าวทำให้พื้นสั่นเขาจะลงมือแล้วคนตระกูลเกาถอยหลังโดยสัญชาตญาณปรมาจารย์ลงมือพวกเขาไม่อยากถูกคลื่นพลังกระทบคนข้างนอกได้ยินว่าปรมาจารย์จะลงมือเกิดความโกลาหลน่าเสียดายที่มองไม่เห็นอะไรฉันเหล่ตามองปู่เจ็ดฉันหยิ่งยโสในสายตาฉันพวกนายคือขยะต่อให้เป็นปรมาจารย์ก็แล้วไงก็แค่มดฉันเหยียบตายได้ปู่เจ็ดโมโหจนแทบกระอักเลือดเขาคือปรมาจารย์วิทยาทยุทธอันดับหนึ่งแห่งยุทธภพในปากฉันกลายเป็นมดเขาทนไม่ได้ปู่เจ็ดกำลังจะลงมือสาวน้อยที่ตามเขามารีบดึงเขาปู่เจ็ดอย่าสาวน้อยชื่อเซียวหยูถงเป็นเด็กที่ปู่เจ็ดรับเลี้ยงเธอพูดติดอ่างตั้งแต่เด็กถูกพ่อแม่รังเกียจต่อมาพ่อแม่หย่าเธออยู่กับแม่2 ปีแม่ถูกพ่อใหม่ขับออกจากบ้าน ตกอับข้างถนนปู่เจ็ดสงสารเลยรับเลี้ยงเซียวหยูถงดึงปู่เจ็ดตาเต็มไปด้วยการวิงวอนและกังวลปู่เจ็ดไม่เคยเห็นเธอแบบนี้ขมวดคิ้วด้วยความสงสัยแต่ปู่เจ็ดติดหนี้ตระกูลเก่าเมื่อถูกขอให้ลงมือเขาปฏิเสธไม่ได้ความผิดปกติของเซียวหยูถงดึงดูดความสนใจฉันตั้งแต่เข้ามาฉันไม่เคยมองเธอตรงๆเพราะเธอไม่เด่นจริงๆครั้งแรกที่เห็นเธอฉันก็รู้สึกคุ้นหน้าราวกับรู้จักหยูถงอย่ามายุ่งไปรอข้างๆเดี๋ยวฉันจัดการเสร็จแล้วกลับหยูถงหรือเขาเป็นเจ้าติดอ่างฉันนึกถึงเพื่อนสมัยเด็กชื่อเซียวหยูถงอายุใกล้เคียงกันเพราะเธอติดอ่างฉันเรียกเธอว่าเจ้าติดอ่างปู่เจ็ดเซียวหยูถงยังอยากเกลี้ยกล่อมให้ปู่เจ็ดปล่อยฉันยังพูดไม่จบปู่เจ็ดผลักเธอออกพุ่งมาหาฉันอย่างดุไอเด็กรับความตายซะปู่เจ็ดชกหมัดด้วยความโกรธพร้อมเสียงระเบิดในอากาศคนรอบข้างตกใจพลังแข็งแกร่งนี่คือพลังของปรมาจารย์วิทยาทยุทธเกาซื่อหยางตื่นเต้นจนน้ำตาไหลปรมาจารย์วิทยาทยุทธคือความฝันที่เขาตามหาเกาฉีเฉิงและคนอื่นกำหมัดแน่นเต็มไปด้วยความคาดหวังครั้งนี้ปู่เจ็ดลงมือเองฉันต้องตายแน่ในสายตาพวกเขาปู่เจ็ดคือเทพที่ทำได้ทุกอย่างแต่สีหน้าปู่เจ็ดยิ่งเคร่งขรึมฉันแสดงออกผิดปกติเกินไปเจอหมัดร้ายแรงของเขาคนทั่วไปตื่นตระหนกไปนานแต่ฉันทำเหมือนไม่เห็นปู่เจ็ดรู้สึกถึงความผิดปกติแต่เมื่อถึงจุดนี้เขาไม่มีทางถอยได้แต่โจมตีต่อไปฉันเหล่ตารอคอยเมื่อหมัดของปู่เจ็ดใกล้ถึงหน้ามุมปากฉันยกขึ้นเล็กน้อยเผยรอยยิ้มที่น่าสะพรกลัวทันใดนั้นสีหน้าฉันเปลี่ยนเป็นจริงจังชกหมัดออกไปอย่างแรงไม่มีเสียงระเบิดแต่ทำให้ปู่เจ็ดหน้าซีดทันทีรูม่านตาเขาหดลงในฐานะปรมาจารย์เขารู้สึกได้ถึงพลังร้ายแรงในหมัดนี้ที่สามารถฆ่าชีวิตได้เขาตื่นตระหนกอยากหลบแต่ใกล้เกินไปหลบไม่ทันในสายตาสิ้นหวังของปู่เจ็ดหมัดของฉันถึงก่อนกระแทกเขาปู่เจ็ดกระอักเลือดกระเด็นไปชนกำแพงพังครืนถูกฝังใต้ซากอิฐและไม่มีเคลื่อนไหว ตระกูลเก่าทุกคนตะลึงกับภาพที่เห็นอ้าปากค้างฉันชกปลิวปรมาจารย์5คนด้วยหมัดเดียวพลังนี้ไร้กาจเกินไปเกาซื่อหยางแทบคลั่งปู่เจ็ดคือไอดอลของเขาตอนนี้ไอดอลพ่ายแพ้ในหนึ่งกระบวนท่าเด็กคนนี้แข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงตระกูลเกาจบสิ้นเกาฉีเฟิงหวาดกลัวสุดขีดล้มลงนั่งกับพื้นเหงื่อไหลพรากเกาฉีเฉิงหน้าซีดเผือดเหงื่อเม็ดใหญ่ไหลลงสมองว่างเปล่าเมื่อแม้แต่ปู่เจ็ดยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ไม่มีใครในตระกูลเกาจะรับมือฉันได้หรือตระกูลเกาจะล่มสลายจริงๆคนอื่นยิ่งแย่มองฉันด้วยความหวาดกลัวคนที่เคยหยิ่งผยองตอนนี้ตัวสั่นด้วยความกลัวฟันกระทบกันเซียวหยูถงก็ตะลึงเธอมองฉันอย่างไม่อยากเชื่อ10 ปีที่ไม่เจอเพื่อนวัยเด็กเติบโตจนน่าสะพรกลัวขนาดนี้แต่ไม่นานตาเธอแสดงความกังวลเมื่อฟื้นสติเธอวิ่งไปที่กองซากที่ปู่เจ็ดถูกฝังใช้มือเล็กๆขุดซากอิฐอย่างบ้าคลั่งปู่เจ็ดอย่าตายนะลุกขึ้นมาฉันมองเซียวหยูถงคิ้วขมวดเดินช้าๆไปหาถามเจ้าติดอ่างเป็นเธอใช่ไหมเซียวหยูถงที่กำลังขุดอิฐได้ยินฉันเรียกชื่อเล่นวัยเด็กหยุดลงหันมองฉันตาเต็มไปด้วยน้ำตาลินห้าวเป็นนายจริงๆนายยังมีชีวิตอยู่ดีมากพูดจบเธอเหมือนนึกอะไรได้รีบกางแขนขวางฉันลินห้าวปู่เจ็ดดีกับฉันมากขอร้องอย่าฆ่าเขาได้ไหมเซียวหยูถงดูตื่นตระหนกฉันมองเธออย่างสงบถ้าฉันบอกว่าไม่ได้เธอจะทำยังไงสู้ตายกับฉันเหรอเซียวหยูถงขอร้องแทนปู่เจ็ดคิดว่าฉันจะเห็นแก่หน้าเธอปล่อยปู่เจ็ดไม่คิดว่าคำพูดฉันทำให้เธอสิ้นหวังปู่เจ็ดยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันเธอเป็นแค่คนธรรมดาจะเอาอะไรมาสู้ฉันคิดว่าปู่เจ็ดจะตายด้วยมือฉันหน้าเซียวหยูถงซีดเผือดครู่หนึ่งเธอพูดหลินห้าวถ้านายต้องฆ่าปู่เจ็ดฆ่าฉันด้วยปู่เจ็ดมีบุญคุณกับฉันถ้าไม่มีเขาฉันตายไปนานแล้วฉันถอนหายใจวางใจเขาไม่ต้องตายเห็นแก่หน้าเธอฉันไว้ชีวิตเขาขอบคุณเซียวหยูถงโค้งตัวขอบคุณรีบไปขุดซากอิฐที่ฝังปู่เจ็ดจริงๆฉันไว้มือเมื่อกี้มิฉะนั้นปู่เจ็ดจะรอดได้ยังไงทั้งหมดเพราะเซียวหยูถงฉันเห็นมือเซียวหยูถงถูกขูดจนเลือดไหลรู้สึกสงสารเล็กน้อยตอนเด็กเธอตามฉันเหมือนน้องสาวเหมือนน้องสาวของฉันตอนนั้นฉันไม่รู้เรื่องชอบแกล้งเธอตั้งชื่อเล่นว่าเจ้าติดอ่างไม่คิดว่า10 ปีต่อมากลับมาเจียงหยางคนคุ้นหน้าแรกที่เจอคือเธอฉันช่วยเซียวหยูถงช่วยปู่เจ็ดและให้ยาเม็ดหนึ่งแก่ปู่เจ็ดปู่เจ็ดฟื้นตัวเร็วแต่เพราะบาดเจ็บเขาดูแก่ลง10 กว่าปีตวงด้วยการพยุงของเซียวหยูถงปู่เจ็ดโค้งตัวขอบคุณฉันขอบคุณคุณหลินที่ไว้มืออะไรคือไว้มือ คนตระกูลเกาตกใจจริงๆปู่เจ็ดรู้ดีฉันไว้มือจริงมิฉะนั้นเขาตายไปแล้วไม่ต้องขอบคุณฉันขอบคุณเธอฉันชี้เซียวหยูถงถ้าไม่ใช่เธอนายตายแน่ปู่เจ็ดตกใจเล็กน้อยหลังรู้สถานการณ์พูดกับเซียวหยูถงหยูถงขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันเซียวหยูถงไม่อยากเห็นปู่เจ็ดขัดแย้งกับฉันเธอรู้ว่าปู่เจ็ดติดหนี้บุญคุณตระกูลเก่ากลัวปู่เจ็ดจะออกหน้าให้ตระกูลเก่าคิดถึงตรงนี้เธอรีบพูดปู่เจ็ดกลับบ้านกันเถอะได้กลับเดี๋ยวนี้ปู่เจ็ดพยักหน้าเขาลงมือให้ตระกูลเก่าแล้วแม้แพ้หนี้บุญคุณก็ชดใช้แล้วปู่เจ็ดถูกเซียวหยูถงพยุงเตรียมจากไปเดี๋ยวฉันเรียกเซียวหยูถง มาลินห้าวมีอะไรอีกเซียวหยูถงตื่นเต้นแต่ก็เดินมาผ่อนคลายฉันแค่จะรักษาอาการติดอ่างฉันหยิบเข็มทองแทงจุดฝังเข็มที่คอและหลังหูแทงไม่กี่เข็มลินห้าวนายรักษาโรคได้ด้วยเซียวหยูถงอยากรู้และสงสัย10 ปีนี้ฉันไปไหนทำไมวิทยายุทธถึงแข็งแกร่งขนาดนี้ครั้งนี้เซียวหยูถงพูดทำให้ปู่เจ็ดตกใจเซียวหยูถงเองก็รู้ตัวเธอพูดไม่ติดอ่างฉันไม่ได้ฝันไปใช่ไหมเธอพูดอีกประโยคคล่องแคล่วมากเซียวหยูถงตะลึงฉันรักษาอาการติดอ่างของเธอได้จริงแค่แทงไม่กี่เข็มเธอมองฉันด้วยความดีใจเพราะติดอ่างเธอถูกพ่อแม่ทิ้งไร้บ้านและถูกเยาะเย้ยฝันอยากเป็นคนปกติตอนนี้ฝันเป็นจริงเธอตื่นเต้นจนน้ำตาไหลคิดถึงฉันกลัวฉันรังเกียจได้แต่ขอบคุณฉันในใจไปได้แล้ว ฉันมีธุระต้องทำตอนนี้ไม่ใช่เวลาคุยเรื่องเก่าส่งสัญญาณให้ปู่เจ็ดพาเธอไปเมื่อพวกเขาออกจากคฤหาสน์ตระกูลเก่าฉันหันมองคนตระกูลเก่าอีกครั้งถึงเวลาจบฉันมองลู่หูซวงสั่งปิดประตูลู่หูซวงเข้าใจวิ่งไปปิดประตูใหญ่ตระกูลเก่าคืนนี้คนในลานนี้หนีไม่ได้ปู่เจ็ดที่ออกจากคฤหาสน์ได้ยินเสียงปิดประตูหันมามองลึกๆคิดในใจตระกูลเก่าจบแล้วฝูงชนเห็นปู่เจ็ดออกมากำลังจะโห่ร้องปู่เจ็ดทรุดลงคุกเข่า เพราะบาดเจ็บกระอักเลือดทุกคนตกใจปู่เจ็ดบาดเจ็บ 7R เป็นปรมาจารย์5คนเป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้ถ้าปู่เจ็ดแพ้ตระกูลเกาคงย่ำแย่ทุกคนรู้สึกไม่ดีกระจัดกระจายเหมือนนกแตกฝูงครอบครัวกัวเสี่ยวอย่าถูกบล็อกอยู่นอกฝูงชนกัวจื้อกังอยากแสดงต่อหน้าตระกูลเก่าแต่ได้แค่ร้อนใจตอนนี้พวกเขารีบกลับไปที่รถกัวเสี่ยวอย่ายังตกใจกัวจื้อกังร้อนใจให้เธอค้นสถานการณ์ตระกูลเกาในเน็ตกัวเสี่ยวอย่าบอกว่าเห็นโพสต์ของคุณหลี่ปู่เจ็ดพ่ายถูกคนลึกลับชกกระเด็นกัวจื้อกังตกใจชินซูซูก็ตะลึงคิดว่าตระกูลเกาคงจบในคฤหาสน์ตระกูลเกาเกาฉีเฉิงลูกชายคนโตของเกาหมิงหยวนรับผิดชอบจัดการทุกอย่างมองประตูที่ปิดลงเขาตื่นตระหนกแต่ยังแซงสงบตะโกนแม้ตระกูลเกาไม่มีปู่เจ็ดเรายังมีรปภ.นับพันและทหารรับจ้างหลายร้อยเราคนเยอะและเมื่อตระกูลหลินถูกทำลายตระกูลเกาแค่สมรู้แม้ตระกูลเกาไม่ร่วมตระกูลอื่นก็ทำเรื่องผ่านมานานการตาหาความผิดไม่มีประโยชน์นั่งลงคุยกันดีกว่าฉันเหลตาตอบขอโทษไม่สนใจคุยฉันบอกแล้วคืนนี้ตระกูลเกาหนีไม่ได้เสี่ยวเจียงซวงเอ๋อค่ะพูดจบฉันลงมือก่อนใช้หมัดพุ่งทะลวงฟ้าที่สร้างชื่อในโลกมืดตะวันตกชั่วพริบตามาถึงหน้าเกาฉีเฉิงหน้าฉันลูกหลานเกาหมิงหยวนฉันจะจัดการเองฉันชกหมัดเกาฉีเฉิงหลบไม่ทันหัวระเบิดร่างไร้หัวยืนนิ่งคนตระกูลเก่าไม่เคยเห็นฉากนี้กลัวจนวิ่งหนีแต่ต่อหน้าฉันพวกเขาหนีไม่พ้นฉันชกหมัดเดียวตายไม่มีใครต้านเจียงเหอและลู่หูซวงพุ่งเข้าไปในวงล้อมรปภ.และทหารรับจ้างพวกเขาน่ากลัวไม่แพ้ทุกที่ที่ไปเลือดสาดศัตรูล้มลงไม่กี่นาทีการต่อสู้จบคฤหาสน์ตระกูลเกาเหมือนนรกศพเกลื่อนเลือดไหลนองนอกจากเรา3คนไม่มีใครยืนได้เจียงเหอและลู่หูซวงหอบหายใจเดินมาถามฉันว่าต่อไปทำอะไรฉันสั่งให้คนมาจัดการศพเสี่ยวเจียงพรุ่งนี้ไปซื้อโลงศพส่งให้ตระกูลซุนตระกูลจางตระกูลเหลยและตระกูลหลี่เจียงเหอพยักหน้าลู่หูซวงหยิบโทรศัพท์โทร หลังออกจากคฤหาสน์ตระกูลเก่าเราไม่กลับบ้านแต่ไปกินข้าวดึกกับคุณหลี่ไม่ใช่เพื่ออะไรอยากถามคุณหลี่เรื่องตระกูลเก่าตอนนั้นเราไปช้าถูกฝูงชนบล็อกอยู่นอกสุดบีบเข้าไปไม่ได้ไม่ได้ข่าวอะไรคุณหลี่ก็เหมือนกันไปช้าเข้าไปไม่ได้ได้แต่ร้อนใจอยู่นอกแต่คุณหลี่รู้จักคนในตระกูลเก่าผ่านคนนั้นเขาได้ข่าววงใน ข่าวปู่เจ็ดไพ่คุณหลี่รู้เร็วแต่คนที่ให้ข่าวมีตำแหน่งต่ำอยู่แถวหลังรู้จำกัดคุณหลี่บอกลุงกัวฉันไม่รู้ว่าคนลึกลับคือใครรู้แค่ว่าเป็นหนุ่ม3คนอายุประมาณฉันหัวหน้าสกุลหลินเหมือนมาล้างแค้นให้ตระกูลหลินได้ยินคำนี้ฉินซูซูใจเต้นแรงเหมือนถูกทุบที่หัวใจแล้วเต้นรัวตื่นเต้นสุดขีดความคิดหนึ่งผุดขึ้นหรือหลินห้าวคือคนลึกลับนี่ทำให้เธอกลัวเพราะหลินห้าวเคยบอกหน้าเธอว่าจะล้างแค้นให้ตระกูลหลินยิ่งคิดเธอยิ่งสงสัยหลินห้าวคุณหลี่เห็นฉินซูซูหน้าซีดถามด้วยความห่วงว่าไม่สบายต้องไปโรงพยาบาลไหมกัวเสี่ยวอย่าคิดว่าคุณหลี่น่ารักอดเปรียบเทียบคุณหลี่กับหลินห้าวไม่ได้หลินห้าวใจหมาปอดหมูรู้จักแต่โกหกแม่กัวจื้อกังมองออกว่าฉินซูซูคิดอะไรยิ้มแซวคุณหลี่ไม่ต้องห่วงป้าคุณไม่เป็นไรแค่กลัวไปเองซูซูคุณคิดว่าคนลึกลับคือหลินห้าวใช่ไหมเป็นไปไม่ได้กัวเสี่ยวอย่าก็พูดตามคนลึกลับเอาชนะปู่เจ็ดได้หลินห้าวจะมีฝีมือขนาดนั้นได้ยังไงถ้าเขามีฝีมือขนาดนั้นก็คงไม่ต้องไปขอทานที่ต่างประเทศกลับมาก็ยังขอทานต่อกัวจื้อกังยืนยันอย่างมั่นใจหลินห้าวไม่มีทางเกี่ยวข้องกับคนลึกลับซูซูอย่ากังวลไปเลยกัวเสี่ยวอย่าก็เห็นด้วยใช่แม่แม่กังวลอะไรดูสันดานหลินห้าวสิคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปรมาจารย์คืออะไรจะไปเอาชนะปู่เจ็ดได้ยังไงชินซูซูยืนกรานต้องกลับบ้านดูถึงจะวางใจกัวจื้อกังและกัวเสี่ยวอย่าขัดเธอไม่ได้ได้แต่ยอมไปด้วยคุณหลี่ไม่ได้รั้งแค่ให้กัวเสี่ยวอย่าถึงบ้านแล้วติดต่อหลินห้าวจัดการเสร็จกลับบ้านตอนตี 2พบว่าบ้านว่างเปล่าแม่ทูลหัวและคนอื่นยังไม่กลับเขากำลังลังเลว่าจะโทรถามตอนนั้นแสงไฟรถส่องเข้ามาเขาเข้าไปใกล้หน้าต่างเห็นรถแม่ทูลหัวรีบเก็บโทรศัพท์กลับห้องนอนแกล้งหลับเพราะแม่ทูลหัวห้ามเขาแก้แค้นเขาไม่อยากให้แม่ทูลหัวเสียใจตราบใดที่แม่ทูลหัวไม่รู้เขาจะไม่บอกเพื่อไม่ให้ถูกขัดขวางตลอดทางฉินซูซูตื่นเต้นยิ่งใกล้บ้านยิ่งตื่นเต้นรถจอดปุ๊บเธอรีบวิ่งเข้าบ้านตรงไปที่ห้องหลินห้าวเปิดประตูเห็นหลินห้าวหลับสนิทหัวใจที่แขวนอยู่วางลงพูดพึมพำดีที่ไม่ใช่กัวจื้อกังต่อว่าบอกแล้วว่าไม่ใช่เขาซูซูไม่รู้จะพูดยังไงคุณคุยกับคุณหลี่ดีๆอยู่ต้องรีบกลับมาเพราะเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ไม่คุ้มเลยฉินซูซูรู้ว่าตัวเองผิดไม่เถียงกัวจื้อกังแต่ในใจรู้สึกหนักอึ้ง10 ปีก่อนตระกูลหลินถูกทำลายมีแค่ห้าวและเสี่ยวเซวอดคนลึกลับที่หาตระกูลเกาสกุลหลินไม่ใช่ห้าวแล้วจะเป็นเสี่ยวเซวี่กัวเสี่ยวอย่ากรอกตาแม่คุณหลี่บอกว่าคนลึกลับเป็นผู้ชายจะเป็นเสี่ยวเซวี่ได้ยังไงชินซูซูขมวดคิ้วครุ่นคิดพูดกับตัวเองไม่ใช่ห้าวไม่ใช่เสี่ยวเซวี่แล้วใครล้างแค้นให้ตระกูลหลินโอ้เข้าใจแล้วเธอตบหน้าผากพูดอย่างมั่นใจต้องเป็นเขาแน่กัวเสี่ยวอย่าถามใคร แม่ไม่ได้คิดว่าเป็นหลินห้าวอีกใช่ไหม ชินซูซูลดเสียง ไม่ห้าวไม่มีฝีมือขนาดนั้น ฉันนึกได้ทั้งวันเคยบอก เธอเคยแอบช่วยเหลือเด็กคนหนึ่ง ผ่านมาหลายปี เด็กคนนั้นน่าจะอายุเท่าห้าว ถ้าฉันเดาไม่ผิด คนลึกลับที่หาตระกูลเกาล้างแค้นให้ตระกูลหลิน ต้องเป็นเด็กที่ทั้งหวานช่วยไว้ เขากลับมาตอบแทนบุญคุณ ชินซูซูตื่นเต้น รู้สึกว่าคนที่ทำร้ายตระกูลหลินได้รับผลกรรม มีเรื่องแบบนี้ด้วย กัวเสี่ยวอย่าประหลาดใจ แต่ในใจดูถูกหลินห้าวว่าไร้ค่า เป็นทายาทตระกูลหลินยังสู้คนนอกไม่ได้ กัวจื้อกังได้ยินชินซูซู นึกได้ว่าถังหวานเคยพูดถึงเรื่องนี้ จำได้ว่าเด็กคนนั้นมีพรสวรรค์ เหมาะกับการฝึกวิทยายุทธ คนลึกลับน่าจะเป็นเขา น่าเสียดายที่ถังหวานไม่บอกชื่อเด็ก เช้าวันต่อมา เจียงหยางมีข่าวระทึก ตระกูลเกาถูกล้าง คนกว่าพันรวมรปภและทหารรับจ้าง หายไปในคืนเดียว เหมือนระเหยจากโลก เร็วๆนี้มีคนวงในเผย ตระกูลเกาถูกล้างเกี่ยวข้องกับตระกูลหลิน ทายาทตระกูลหลินกลับมาล้างแค้น และอุตสาหกรรมตระกูลเกาถูกกลุ่มลึกลับยึด คนที่อยากแบ่งเค้กวืด จากนั้นเจียงหยาง ซุน จาง เหลย ลีสี่ตระกูลใหญ่ ยังไม่หายช็อกจากตระกูลเกาถูกล้าง ก็ได้รับโลงศพจากคนลึกลับ หัวหน้าตระกูลโกรธจัด เข้าใจว่าโลงศพหมายถึงส่งความตาย ไม่คิดว่าคนลึกลับล้างตระกูลเก่า แล้วยังไม่ปล่อยพวกเขา ซุนชัยกลัวจนนั่งไม่ติด รีบติดต่อหัวหน้าสามตระกูล ปรึกษาหาทาง 10 ปีก่อน สี่ตระกูลเคยร่วมมือจัดการตระกูลหลิน จางกวงหัวเหลยอยู่ชิง หลี่จื้อหมิงรีบไปที่ตระกูลซุน ซุนชัยพูดอย่างกังวล ได้ยินว่าคนที่ล้างตระกูลก็มีแค่3คน ถ้าข่าวจริง พวกเขาต้องแข็งแกร่งมาก ปู่เจ็ดยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ ตอนนี้พวกเขาหันมาเล็งเรา ห้ามประมาท ต้องใช้ทุกอย่าง หลี่จื้อหมิงยิ้มเหยาะ ลุงซุน คุณประเมินเด็กนั่นสูงไป รู้ไหมว่าทำไมปู่เจ็ดแพ้ จริงๆ ปู่เจ็ดจงใจแพ้ หลี่จื้อหมิงพูดต่อ เด็กตระกูลหลินกับเซียวหยูถงที่ปู่เจ็ดเลี้ยง รู้จักกันตั้งแต่เด็ก สนิทกันมาก เด็กนั่นคงขอให้เซียวหยูถงเกลี้ยกล่อมปู่เจ็ด ปู่เจ็ดไม่มีลูก รักเซียวหยูถงเหมือนลูก เมื่อเซียวหยูถงขอ ปู่เจ็ดต้องเห็นแก่หน้าเธอ จงใจแพ้เด็กตระกูลหลิน ทำให้เซียวหยูถงพอใจ และชดใช้หนี้ตระกูลเก่า ได้สองเด้ง มิฉะนั้น ปรมาจารย์รุ่นหนึ่งจะรับหมัดเด็กตระกูลหลินไม่ได้ เป็นไปได้เหรอและเด็กนั่นล้างตระกูลเก่า ไม่เหลือรอดสักคน ปู่เจ็ดลงมือให้ตระกูลเก่ายังรอดออกมา ยิ่งเป็นไปไม่ได้ ที่แท้ก็อย่างนี้ทุกคนเข้าใจ ชีเย่เป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ จะแพ้ง่ายๆได้ยังไง เด็กตระกูลหลินโชคดีจริง แต่ล้างตระกูลเก่าได้ อย่างน้อยเขาก็เป็นปรมาจารย์ศิลปะการต่อสู้ สมมติว่าทั้ง3คนเป็นปรมาจารย์ จัดการตามนี้ไม่ผิดแน่ ลุงหลี่วิเคราะห์ได้ดี ใช่เดิมกังวลว่าจะรับมือยาก ตอนนี้ดูแล้วไม่มีอะไร ไม่ต้องกลัว เขาเป็นแค่ปรมาจารย์ เราก็เชิญปรมาจารย์ได้ พวกเขาเป็นปรมาจารย์3คน เราจะเชิญมากกว่า10เท่า ถ้าสี่ตระกูลรวมพลัง เชิญปรมาจารย์หลายสิบฆ่าพวกเขาง่ายมาก เจียงเหอรายงานทันทีท่านประมุขสี่ตระกูลใหญ่เจียงหยาง วางแผนรวมตัวจัดการเรา ฉันยิ้มพวกเขารวมตัวดีเลย ประหยัดเวลาฉันไม่ต้องไปหาทีละคน เสี่ยวเจียงเฝ้าดูสี่ตระกูลต่อ ฉันอยากรู้ว่าเขาติดต่อใครบ้าง ดีที่สุดคือลากตัวการหลังม่านออกมา ชินซูซูและกัวจื้อกังไปบริษัทแต่เช้า กัวเสี่ยวหยาก็ไปทำงาน ในวิลล่าเหลือฉันคนเดียวเบื่อมาก ฉันเลยเรียกแท็กซี่ไปหอการค้าสีทะเล ก่อนหน้านี้ฉันบอกแล้วจะลงทุนให้บริษัทแม่ทูนหัว10 ล้านเรื่องนี้ให้จินเฟยจัดการฉันลงจากรถหน้าหอการค้าสีทะเลถูกเฮออันอันเพื่อนสนิทกัวเสี่ยวหยาเห็นสาวคนนี้โชคดีได้รับคัดเลือกเข้าหอการค้าสีทะเลเธอเห็นฉันคุยกับรปภ.ที่ประตูแล้วรปภ.ปล่อยฉันเข้าตกใจรีบไปหากัวเสี่ยวหยาเฮออันอันตื่นตระหนกบอกกัวเสี่ยวหยาที่กำลังยุ่งเสี่ยวหยาไม่ดีแล้วเรื่องใหญ่กัวเสี่ยวหยาถามอะไรอันอันอย่าตื่นเต้นค่อยๆบอกเฮออันอันหอบบอกลินห้าวมาอีกแล้วหน้าหนาขนาดนี้กัวเสี่ยวหยาขมวดคิ้วเขามาแล้วไงนี่มันเรื่องใหญ่อะไรเฮออันอันร้อนใจรปภ.ปล่อยเขาเข้าลินห้าวต้องแอบอ้างชื่อเธอกัวเสี่ยวหยาเปลี่ยนสีหน้าอันอันเธอได้ยินเขาพูดอะไรไหมเขาไม่ได้บอกรปภ.ว่าเป็นคู่มั่นฉันใช่ไหมแย่แล้วไอ้สารเลวนี่จะทำให้ฉันซวยรีบมาฉันต้องไปหาเขาเธอกำลังจะวิ่งออกไปเฮออันอันรีบห้ามเสี่ยวหยาเธอไปไม่ได้ถ้าไปไม่ยิ่งยอมรับว่าเกี่ยวข้องกับเขาเหรอกัวเสี่ยวหยาแทบร้องไห้งานนี้ได้มาด้วยความช่วยเหลือของคุณหลี่ถ้าต้องเสียงานเพราะฉันน่าเสียดายและทำให้คุณหลี่ผิดหวังเฮออันอันแนะนำตอนนี้ต้องแกล้งไม่รู้ถ้าหลินห้าวไม่ก่อเรื่องก็ดีถ้าก่อเรื่องบริษัทสอบสวนเธอยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเขาฉันจะเป็นพยานให้ถ้าไม่ไหวก็ขอความช่วยเหลือจากคุณหลี่บริษัทต้องเชื่อเราไม่เชื่อขอทานกัวเสี่ยวยาพยักหน้าอันเธอคิดรอบคอบทำตามนี้จริงๆครั้งก่อนที่ฉันมาหอการค้าสีทะเลถูกรปภ.ขวางจินเฟยเออร์ส่งรูปฉันให้ฝ่ายรปภ.บอกว่าฉันคือเจ้านายเมื่อกี้รปภ.ขอโทษฉันแต่ถูกเฮออันอันเข้าใจผิดจินเฟยเออร์ได้แจ้งจากรปภ.รู้ว่าฉันมารีบมาที่ร้านกาแฟจะชงกาแฟให้ฉันเองหอการค้าสีทะเลเป็นบริษัทใหญ่มีร้านกาแฟภายในพนักงานได้ของหวานและกาแฟฟรีฉันยังไม่ได้กินเช้ามาถึงร้านกาแฟเห็นของหวานก็กินไม่เกรงใจฉากนี้ถูกกัวเสี่ยวหยาเห็นและถ่ายรูปเธอนอนดึกเมื่อคืนอยากดื่มกาแฟกระตุ้นไม่คิดว่าจะเจอฉันเธอคิดว่าฉันรู้ว่าเธอทำงานที่นี่แอบอ้างความสัมพันธ์มาหลอกกินหลอกดื่มด่าฉันในใจว่าไร้ยางอายอยากพุ่งมาถามแต่กลัวฉันพูดถึงความสัมพันธ์ได้แต่กลั้นไว้แต่เธอไม่โง่แอบถ่ายรูปและอัดวิดีโอคิดว่ามีหลักฐานฉันจะปฏิเสธไม่ได้เธอเก็บโทรศัพท์มองหลังฉันแค่นเสียงเย็นคืนนี้กลับไปดูฉันจัดการนายยังไง